วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นายประยงค์ เลาลักษณ์จันยา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 มอบ นายศิริศาสตร์ ส่องแสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 เป็นประธานเปิดงานการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะศึกษานิเทศก์ เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาในสังกัด และเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด มีความรู้ความเข้าใจระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และเตรียมความพร้อมรับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 5 ตามกฎกระทรวงการประเมินคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2561 สามารถนำไปสู่การขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ณ โรงเรียนปทุมมาศวิทยา นำโดยนายสุวรรณสาขจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมมาศวิทยา นายกสมาคมผู้บริหารอำเภอรัตนบุรี เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรี 2 อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์
จังแม่นเฮ็ดให้รอ นานแท้นอนออาย อยากฮู้เด้มื้อใดวันใด คนสิคิดฮอดกัน โอ้ยสงสารใจ บ่นหาอายทุกวัน มาตัวใจแล้วก็ไปเงียบมัน อายลืมกันแล้วบ่ ตั้งแต่ตอนนั้นนา ว่างเป็นแวะมาไกล ปลื้มจนยอมรับว่ามีใจ คนนี้คงใช่พอ เฮ็ดให้ใจชิน อินกับอ้ายคนหล่อ ได้ใจแล้วให้รอบ่มาไกล